สวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้นะครับพบกับผมนะครับอั๋นนะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมแล้วก็พี่ๆทีมงานนะครับได้รับมอบหมายจากพี่นิดนะครับให้นำงูเหลือมนะครับที่พี่นัทนะครับอสรพิษวิทยาภาคตะวันตกเนี่ยหรือว่าทีมเครือข่ายอสรพิษวิทยาภาคตะวันตกนะครับให้นำมาปล่อยยังพื้นที่ธรรมชาติที่ห่างไกลบ้านผู้คน นะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมนะครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับงูเหลือมนะครับทั้งวิธีการรับมือเวลางูเหลือมรัดสัตว์เลี้ยงหรือว่าทำร้ายสัตว์เลี้ยงรวมถึงกระทั่งรัดมนุษย์ด้วยนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับในกรณีที่เราถูกงูกัดนะครับว่าเราควรทำยังไงนะครับแล้วก็เราจะถือโอกาสนี้เนี่ยในการปล่อยงูเหลือมนะครับกลับคืนสู่ธรรมชาติครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูงูเหลือมตัวที่อยู่ในถังนี้นะครับว่าจะมีขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาคร่าวๆกันนะครับโอเค นะครับก็ที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับก็เป็นงูเหลือมนะครับที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นงูป่านะครับเป็นงูที่ยังมีสัญชาตญาณเดิมอยู่นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับงูเหลือมนะครับเป็นงูที่ไม่มีพิษ นะครับแต่ว่าเขาเป็นงูที่มีความอันตรายนะครับผมยังไงบ้างนะครับก็คือว่าเขาเป็นงูที่มีฟันแหลมคมนะครับแล้วก็เป็นงูที่มีขนาดใหญ่นะครับถึงจะเป็นงูไม่มีพิษก็ตามนะเป็นงูที่สามารถพบได้นะครับในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับจะเจองูเหลือมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ ใจเย็นๆเห็นไหมฮะดุมากครับดุจริงๆเลย นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ จับเขา นะครับ แล้วก็นำมาให้ความรู้ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ย้ำเตือนไว้ก่อนนะครับว่าวิธีการจับเนี่ยอย่าไปทำตามนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดว่าเจองูในเขตพื้นที่บ้านเรือนนะครับ เป็นไปได้เราควรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ มาทำการดำเนินการแทนนะครับ ได้แล้ว อย่าทำตามนะครับ อันตรายมากนะ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะ งูเหลือมเนี่ยเขาเป็นงูไม่มีพิษนะครับ แต่ว่าเขามีพลังการกัด แล้วก็มีฟันที่แหลมคมอยู่ในปากนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเขาคร่าวๆนะครับตอนนี้เขาจะรัดผมแล้วนะ ผมต้องไม่ให้เขารัดขึ้นแขนผมนะครับ โอเคเดี๋ยวให้เขานิ่งแป๊บหนึ่งนะ นะครับต้องระวัง โอเค มา โอ้ ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจับงูได้เนี่ย สมมุติว่าเราสามารถที่จะควบคุมหรือว่า control งูด้วยตัวเองได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ห้ามทำนะครับ คือเราต้องไม่ให้เขารัดตัวเรา นะครับ พยายามคลายวงรัดนะครับ อย่าให้เขารัดตัวเราได้นะครับโอเคเขาเริ่มนิ่งแล้ว ต่อมานะครับ สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำเนี่ยคือ เราไม่ควรที่จะเอา อะไรผลักหน้างู นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอเหตุการณ์ที่ฉุกละหุกมากนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับ กับสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับมนุษย์เราได้นะครับนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้งูเหลือมกัดแขนผม นะครับ แต่เราจะมีวิธีการตั้งรับมือยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวผมต้องนะครับ ค่อยๆเคลียร์เขาแป๊บหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราควรทำนะครับ คือเราควรที่จะมีสติตลอดเวลา นะครับ ก็คือเราอย่าถ้าเกิดว่าโดนงูกัดปุ๊บเนี่ยในกรณีที่ อันนี้เป็นกรณีของมนุษย์นะครับ ถ้าสมมติว่าโดนงูเหลือมกัดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำคือเราอย่าไปกระชากนะครับ หรือว่าดึงแขนออกจากหัวงูนะครับ เราควรที่จะตั้งสตินะครับ แล้วก็ใช้มือเนี่ยจับหัวเขาเพื่อกันไม่ให้เขาเนี่ยสะบัดหรือว่าเราสะบัดแขนเองนะครับ เห็นไหมอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าเรามีคนช่วยจะดีมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่คืองูเนี่ยยังกัดแขนผมอยู่ ถ้าเกิดว่าเราตกใจหรือไม่มีสติเนี่ยเรากระชากปุ๊บการกระชากเนี่ยเหมือนกับทำให้ฟันเขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับเลื่อยดีๆนี่เองนะครับเราจะมีวิธีการหนึ่งนะครับคือเราจะหา เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าแอลกอฮอล์ที่เราใช้ในการฉีดมือก็ได้นะครับแบบนี้นะเหมือนที่น้องเอเทนถืออยู่ นะครับเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะว่าถ้าเกิดว่าฉีดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเห็นไหมตอนนี้เขากัดแขนผมไม่ปล่อยเลยนะฮะ ฉีดเข้าหน้าไปเลย โอเคปล่อยแล้วฮะเห็นไหม เริ่มปล่อยแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เขี้ยวเขามันยังล็อกติดอยู่เห็นไหม แล้วสิ่งหนึ่งที่อันตรายนะครับขอกล้องหน่อย ขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับงูก็ คลายหัวมาแล้วนะ แต่ผมจะขออธิบายอย่างหนึ่งนะครับถ้าในกรณีที่คนถูกงูเหลือมโจมตีหรือว่าทำร้ายไปแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับเมื่อกี้เป็นวิธีการรับมือนะครับในกรณีที่งูเหลือมนะครับทำร้ายมนุษย์นะครับก็อย่างเช่นการกัดการรัดนะครับวิธีการป้องกันจะทำยังไงนะครับต่อมาเนี่ย ผมจะขออนุญาตอธิบายถึงในกรณีที่เกิดขึ้นบ่อยๆอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงนะครับเช่นสุนัขแมว เป็ดไก่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยบ่อยๆก็คืองูเหลือมเนี่ยเข้าไปกินสัตว์เลี้ยงของประชาชนนะครับงูเหลือมเนี่ยในกรณีการกัดป้องกันตัวกับกัดเพื่อล่าเหยื่อเนี่ยแตกต่างกันนะครับเพราะว่างูเหลือมเนี่ยถ้าเขากัดป้องกันตัวเนี่ยในบางครั้งเขาอาจจะมีการคายปากออกนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีกัดเพื่อล่าเหยื่อหรือว่ากินอาหารเนี่ยเขาจะกัดเพื่อให้เหยื่อตัวนั้นเนี่ยอยู่เลยนะครับเขาจะล็อกเหยื่อให้อยู่ ในปากเขาเลยแล้วก็ใช้ลำตัวเนี่ยในการรัดเพื่อที่จะให้เหยื่อเนี่ยขาดอากาศหายใจแล้วก็กลืนกินเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้สัตว์เลี้ยงของเรารอดนะครับสิ่งหนึ่งที่เราควรทำคือตั้งสติ หาหัวเขาให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็พยายามที่จะจับหัวเขาไว้นะครับซึ่งการช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงเนี่ยเรามีเวลาเต็มที่ไม่กี่วินาทีนะครับบางทีอาจจะไม่ถึง10 วิหรือ15 วิด้วยซ้ำไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรทำคือเราตั้งสตินะครับแล้วก็คว้าหัวให้ได้2นะครับพอคว้าหัวได้ปุ๊บเนี่ยเรารีบคลายวงรัดเขาก่อนเริ่มจากการแกะทางหางนะครับแกะทางหางทำเหมือนที่ทำเมื่อกี้เลยนะฮะก็คือว่าวิธีการใช้กับคนยังไงสัตว์เลี้ยงใช้ได้เหมือนกันนะแล้วก็ให้รีบนำสัตว์เลี้ยงเนี่ยออกมาจากวงรัดของงูนะครับในกรณีที่เราแกะคลายวงรัดของงูแล้วนะสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำคือเราอย่าไปดึงกลางตัวเขาแบบนี้ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะครับดึงยังไงก็ดึงไม่ออกเลยนะ ต่อมาเนี่ยเราจะแกะคลายอย่างนี้ก่อน เห็นไหมเริ่มจากทางหางนะครับเนี่ย คลายไป เห็นไหมครับแค่นี้เองนะครับแต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เหนื่อยมากนะครับแต่ว่าเขาก็เริ่มอ่อนล้าบ้างแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้ที่ถามว่าผมโดนงูกัดนะครับผมยังมาพูดบรรยายให้ทุกคนรับทราบเนี่ยหรือว่าฟังกันเนี่ยไม่เป็นไรเหรอนะครับก็ อย่างที่เห็นครับ เรามีการ safety นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วงูเหลือมเป็นงูไม่มีพิษก็จริงแต่ว่าเขามีฟันในปากเนี่ยที่แหลมคมมากๆนะครับซึ่งถ้าผมโดนเข้าไปเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ผมเกิดแผลฉกรรจ์หรือว่ารุนแรงได้เลยนะฮะ โอเคตัวนี้ก็คืองูเหลือมนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะทำการปล่อยเขานะครับกลับคืนยังธรรมชาตินะครับเพื่อให้เขาไปสร้างความสมดุลในระบบนิเวศนะครับซึ่งในพื้นที่ที่เรามาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ไกลจากบ้านเรือนประชาชนนะครับหรือว่าบ้านเรือนผู้คนเนี่ยมากเลยนะครับก็ไกลเอาเรื่องอยู่นะครับซึ่งไม่เข้าไปรบกวนสัตว์เลี้ยงหรือว่าผู้คนแน่นอนนะครับก็จะไม่เกิดปัญหาระหว่างคนแล้วก็งูครับ